ให้ตายเถอะ ผู้ชายคนนี้ช่างน่ากลัวจริงๆ ระวังข้างหลัง
เจ้าทำอะไรข้าไม่ได้กลับต้องมาแทงข้างหลังข้าแบบนี้เลยงั้นหรอ เดี๋ยวก่อน สิ่งนี้มันกินได้ไหม
นายท่านเสี่ยว อย่าเพิ่งหุนหันพลันแล่นไป ปลาทองตัวนี้คือผู้พิทักษ์ของจักรพรรดิมนุษย์ ข้าว่าไม่มีทางหรอกที่ท่านจะกินมันน่ะ
ไม่เป็นไร ขอแค่ได้ชิมรสก็พอแล้ว ช่วยข้าด้วย ข้าไม่อยากจะถูกชายผู้นี้กิน
นายท่านเสี่ยว ข้าขอถามหน่อย มีใครที่เป็นทายาทของจักรพรรดินีได้หลับนอนกับท่านหรือไม่ จิตวิญญาณผู้พิทักษ์คนนี้จะมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อทายาทของจักรพรรดินีอย่างมาก
หากเป็นผู้สืบทอดก็คงจะเป็นจือโรเหยียน ตอนนี้นางอยู่ที่ราชวงศ์ต้าหยานผู้ยิ่งใหญ่ และนางก็ได้พบกับบางอย่างที่เกี่ยวกับราชวงศ์จอมปลอมที่ก่อตั้งโดยจักรพรรดิตงหยานและสำนักเทียนจี้เพื่อที่จะเอาสมบัติของนาง
นางเป็นผู้สืบทอดสายเลือดของจักรพรรดินีและเลือดของนางก็ยังบริสุทธิ์มากอีกด้วย ราชวงศ์จอมปลอม จักรวรรดิต้าหยานนั้นยิ่งใหญ่ อาณาจักรตงหยาน สำนักเทียนจี้ พวกมันล้วนเป็นสัตว์ร้าย ย้อนกลับไปในตอนนั้น เชื้อสายของจักรพรรดิจือได้เสียสละศีรษะและเลือดของพวกเขาเพื่อมนุษยชาติ พวกเขากล้าทำเช่นนี้ได้อย่างไร และพวกเขาสมควรตายจริงๆอย่างนั้นหรอ
ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงได้ทำท่าทีแปลกๆไปหลังจากได้ยินเรื่องราวนี้กัน อย่ากังวลไปเลย อืม เจ้าหลง อย่าโกรธเลย
นายท่านเสี่ยว ชื่อของข้าไม่ใช่เจ้าหลง แต่เป็นหลงชิวต่างหาก
ถ้าอย่างนั้นหลงชิว จิตวิญญาณผู้พิทักษ์ตนนี้จะมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อจือเรเหยียนจริงๆอย่างนั้นหรอ
จักรพรรดิมนุษย์ได้ใช้ซากปรักหักพังของมังกรศักดิ์สิทธิ์ และใช้วิญญาณมังกรเพื่อปกป้องร่างกายของเขาเพื่อควบแน่นกฎนี้ขึ้นมา หากผู้สืบเชื้อสายของจักรพรรดิได้สัมผัสกับจิตวิญญาณของผู้พิทักษ์ จะทำให้ร่างกายของจักรพรรดิสูงสุดค่อยๆตื่นขึ้น และเขาจะได้รับมรดกที่แท้จริงของจักรพรรดิมนุษย์ไป และสิ่งที่อยู่ในมือของท่านก็คือจิตวิญญาณผู้พิทักษ์กฎ
มันมีประโยชน์เยอะขนาดนี้ ถ้าเอามากัดสักคำคงจะไม่มีผลเสียอะไรหรอกมั้ง นี่เขาจะกินข้าให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย เจ้าปลาทองตัวใหญ่ เจ้าคงจะไม่สามารถแปลงร่างเป็นมังกรได้หรอกใช่ไหม แต่รูปร่างปกติแบบนี้ก็ไม่น่าจะรสชาติแย่หรอกนะ ขอข้ากัดเพียงคำเดียว คงจะไม่ส่งผลกระทบหรอกนะ แม้ว่าจือโรเหยียนจะรู้ นางก็ไม่ตำหนิข้าหรอก โปรดเมตตาข้าด้วยเถิด เสียงมาจากไหนกัน
เจ้า เจ้าไม่เพียงแต่เป็นวิญญาณผู้พิทักษ์กฎเท่านั้น แต่เจ้ากลับมีสติปัญญาอีกด้วยใช่ไหม
เจ้ากำลังพูดถึงปลาตัวนี้งั้นหรอ
นายท่านเสี่ยว มันเป็นอย่างที่ข้าพูดไปเมื่อกี้จริงๆ ทั้งที่เจ้ามีสติปัญญา การปล่อยข้าไปก็เป็นเรื่องง่าย ไม่สิ ในเมื่อเจ้าเป็นถึงผู้พิทักษ์กฎ ไฉนเจ้าถึงได้มาอยู่ในที่แบบนี้กัน
ไม่มีอะไรหรอก ข้าแค่รู้สึกเบื่อๆก็เท่านั้น
เหตุผลบ้าอะไรกัน เพียงเพราะความน่าเบื่อเขาถึงกลับปล่อยให้ข้าถูกแขวนอยู่แบบนั้นมากว่าร้อยปี นายท่านเสี่ยว ด้วยการดำรงอยู่ที่ยิ่งใหญ่เช่นท่าน ไม่สำคัญว่าลูกหลานของจักรพรรดินีจะต้องการจิตวิญญาณผู้พิทักษ์กฎหรือไม่ก็ตาม ชายชราตัวน้อยผู้นี้ทำอาหารเก่ง ข้าขอถามนายท่านเสี่ยว ท่านอยากจะกินตุ๋นปลาทองตัวนี้หรือไม่
ขอขอบคุณเพจ Condition ต้องการสนับสนุนผู้แปล ติดตามได้ที่ลิงก์ใน description เลยนะครับ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ